สวัสดีครับ วันนี้ก็มาติดตามในคอนเทนต์เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีหรือ Bitcoin เช่นเคยนะครับ วันนี้เรา จั่วหัวกันนะครับว่า เราจะทำการชำแหละ นะครับ หรือว่า เจาะในเรื่องของกลุ่มแฮกเกอร์ต่างๆนะครับ ที่มาเรียกค่าไถ่ ก็จะมีอยู่สองกลุ่มนะครับ จากที่ผมดูข่าวตรงนี้นะครับ กลุ่มแรกชื่อ R Evil หรือ Re Evil ก็อ่านยังไงก็แล้วแต่นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัย กลุ่มที่สองคือ Dark Side นะครับ กลุ่มแรกนะครับก็ได้ทำการเรียกค่าไถ่กับบริษัท เจ บี เอส เป็น บริษัทขายเนื้อสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ โดยการขายเนื้อวัวแปรรูป เนื้อไก่ และเนื้อหมูจากออสเตรเลียไปยังอเมริกาใต้และยุโรปนะครับ ก็ได้จ่ายเงินเรียกค่าไถ่ไปเรียบร้อยนะครับ สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ให้กับแฮกเกอร์เพื่อป้องกันการหยุดทำงาน ใน โรงงานนะครับ โดยเรื่องนี้นะครับก็จาก รายงานของ Wall Street Journal เนี่ยนะครับเขาบอกว่า เอฟ บี ไอ นะครับได้ ทำการบอกนะครับว่ากลุ่ม เจ บี เอส เนี่ยได้ถูกโจมตี โดยแฮกเกอร์ กลุ่มชื่อว่า Re-Evil หรือ R-Evil นะครับ กลุ่มแฮกเกอร์ที่มีความเกี่ยวข้องกับประเทศรัสเซีย นะครับ ตรงนี้เขาก็บอกเลยนะว่ากลุ่มแฮกเกอร์แต่ละกลุ่มเนี่ยมันก็จะทวีมากขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าคนเริ่มทำได้นะครับ แล้วก็การเรียกค่าไถ่เนี่ยเป็นบิตคอยน์เนี่ยมันสาวตัวไปยากนะครับ นั้นเขาก็เลยใช้วิธีเนี้ย ในการ หาวิธีลัดในการได้เงินมานะครับและในกลุ่มที่สองนะครับก็สร้างความบาดหมางให้กับ ชุมชนของคริปโตเคอเรนซีค่อนข้างมากเลยนะครับ ในกลุ่มนี้นะครับเรียกว่ากลุ่ม Dark Side นะครับ ก็ได้ขโมยบิตคอยน์นะครับหรือ หรืออ่าเรียกค่าไถ่บิตคอยน์เป็นทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสี่ บิตคอยน์เลยทีเดียวนะครับ ก็อันนี้เป็นข้อมูลตอนเดือนพฤษภาพฤษภาคมนะครับ และในวันที่ เจ็ด มิถุนายนนะครับทาง เอฟ บี ไอ ก็ได้ยึดนะครับบิตคอยน์จำนวน หกสิบสามจุดเจ็ด บิตคอยน์นะครับจาก ใน address นั้นนะครับ และเชื่อว่าทาง เอฟ บี ไอ เนี่ยก็ได้ ควบคุมบิตคอยน์ส่วนที่เหลืออยู่นะครับ นั้นบิตคอยน์เนี่ย โดยรวมนะครับก็มีประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่ บิตคอยน์นะครับ และอาจจะเชื่อมโยงไปสู่การโจมตีอื่นๆที่จะทำการยึดอย่างเป็นทางการนะครับ ฉะนั้นเรื่องนี้นะครับก็มีเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องลึกมากๆเลย เบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องลึกอย่างแรกนะครับ ในการทำวิเคราะห์กันครั้งนี้นะครับ คือเรื่องของ private key เรื่องของความปลอดภัยนะครับ คนทุกคนตกใจช็อกมากเลย FBI สามารถแฮ็กเข้าไปในระบบกระเป๋า wallet นะครับ ที่เป็นของผู้ก่อการร้ายได้ และคนเชื่อนะครับว่า Coinbase เนี่ยนะครับ เพราะว่าคนที่เป็นเจ้าของนะครับ ที่เปิดบัญชีกับ Coinbase อยู่นะครับ นั้นเขาบอกว่า Coinbase อาจมีเอี่ยวนะครับ ในการเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้ให้กับ FBI และถ้าเกิดเรื่องนี้จริงนะครับ จะทำให้ความรู้สึกว่าคนที่เข้ามาลงทุนในคริปโตเคอเรนซีรู้สึกว่ามันเป็น decentralized มันปลอดภัยนะครับ ข้อมูลเนี่ยไม่มีใครสามารถล่วงรู้ได้ว่าเราลงทุนเท่าไหร่เราใช้ยังไงนะครับ ไม่สามารถที่จะเจาะได้อย่างรวดเร็ว ไม่สามารถที่จะหาได้อย่างรวดเร็ว อันนี้แหละครับ เป็นความที่ผู้ใช้นะครับ เราผู้ทำธุรกิจด้วย อาจจะเริ่มไม่พอใจนะครับ แล้วก็ไม่ไว้ใจแพลตฟอร์มเหล่านี้มากยิ่งขึ้น ในส่วนที่สองนะครับ คือเรื่องของการก่อการร้ายเนี่ยนะครับ มันจะมีเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องลึกอะไรนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยทางผู้ก่อการร้ายเนี่ยต้องการนะครับที่จะโจมตีนะครับในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีนะครับ เพราะเราก็รู้อยู่นะครับ พวกผู้ก่อการร้ายเนี่ย หรือว่าคนที่เรียกบิตบิตคอยเนี่ยเป็นค่าไถ่นะครับ พวกนี้ก็คงคิดอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเรียกค่าไถ่มาด้วยวิธีนี้มันจะปลอดภัยที่สุดนะครับ ผลปรากฏว่าก็ไม่ปลอดภัยนะครับ FBI แฮกได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ ในส่วนที่สามนะครับ เรื่องของการแฮกเนี่ยนะครับ มัน ผมจะพูดว่าไง อีกหน่อยเนี่ย มันน่าจะน้อยลงนะครับ เพราะว่าระบบนะครับของคริปโตเคอเรนซีเนี่ย ก็อย่างที่เห็นนะ มันเริ่มเป็น centralized นะครับ มีการควบคุมเบื้องหลังโดยจากรัฐบาลจากบริษัทนะครับ ที่ให้ข้อมูลนะครับ รหัสผ่าน private key ต่างๆนะครับ แก่ FBI นะครับ ฉะนั้นเรื่องนี้บอกได้เลยว่าความเชื่อมโยงอันนี้นะครับ ถ้าเกิดมีการโจรกรรมนะครับ หรือว่ามีการเรียกค่าไถ่เกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย น่าจะมีแนวโน้มที่น้อยลงนะครับ เพราะว่ารู้ว่าใช้วิธีเดิมไม่ได้แล้วนะครับ ฉะนั้น ก็ทุกท่านก็ ไว้ใจได้นะครับในเรื่องนี้เราก็มาชำแหละกันนะครับในการ ที่กลุ่มนักแฮกเกอร์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวแปรนะครับที่ทำให้ราคาบิตคอยน์เนี่ย มันร่วงนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับเพราะว่าคนเนี่ย เอ่อเริ่มตื่นตระหนกนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ การลงทุนใน สินทรัพย์คริปโตเคอเรนซีนะครับมันถูกรัฐบาลควบคุมโดย ควบคุมอยู่เบื้องหลังจริงหรือนะครับมันมีความมากน้อยขนาดไหนคนเริ่มไม่ได้ไว้ใจอะไรในข่าวนี้มากนะครับพอรู้ว่า ทรัพย์สินของตัวเองมันไม่ปลอดภัยนะครับทุกคนก็เริ่มที่จะเทขายโดยเฉพาะ คนที่อยู่ในตามเกมของนักลงทุนอย่างรายใหญ่อย่างวาฬนะครับ ข่าวพวกนี้ก็อาจจะเป็น เรื่อง จริงๆหลอกๆหลอกๆจริงๆก็ได้ ซึ่งเราก็ไม่สามารถไปรู้ได้ทุกเรื่องครับ ก็มีส่วน โอเคครับสำหรับวันนี้ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง และกดปุ่มติดตามด้วยนะครับเพราะว่าเรามีสี่ช่องทางด้วยกัน คือ Blockdit Facebook YouTube และ Line กลุ่ม Line กลุ่มเรามี คอนเทนต์นะครับแล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเทรดคริปโตเคอเรนซีนะครับข้างในก็จะมีคนที่มีประสบการณ์เยอะก็สามารถเข้าไปถามได้นะครับรวมถึงมีข่าวสารจากหลายสำนักต่างๆที่อยู่ใน กลุ่มด้วยนะครับก็สามารถเข้าไปอ่านได้ นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ครับสวัสดีครับ